สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับของทางครูกีตาร์นะครับแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แห่ส่งกำลังใจให้ครูกีตาร์ หลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้นะครับเกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้องบัดที่นี่เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับกาคือว่าแบบนี้นะครับเมื่อคืนนะครับ กับมีการแสดงนะครับ EP ปิดนะครับของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง EP ที่ 23 นะครับกับมีการแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสิมีบางช่วงบางตอนนะครับเป็นการโชว์ของทาง ครูกีตาร์นะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็ได้ออกไปโชว์การเต้นนะครับแล้วบัดที่นี่นะครับสิมีจังหวะที่เพิ่นสิตีลังกานะครับพี่น้องนะครับตีลังกาไปข้างหน้าแล้วสิตีลังกากลับหลังนะครับจังหวะที่สิตีลังกากลับหลังนั่นแหละครับบ่รู้ว่าพื้นเปียกหรือว่ามือเปียกจังใดนะครับพี่น้องมือบัดมือนะครับรับน้ำหนักบ่ได้ก็เลยเฮ็ดให้หัวครูกีตาร์นะครับผมก็คือ กระแทกพื้นนะครับพี่น้องเอาง่ายๆนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นนะครับหลายๆคนก็บ่ฮู้ว่า ครูกีตาร์เป็นการแสดงหรือว่าผิดพลาดนี่อย่างบ่นะครับเพราะว่าครูกีตาร์เพิ่นกับฟ้าวขึ้นมาแสดงต่อเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วบัดที่นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับทางคุณอุ้ยอ้ายเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับผ่านเฟซอุ้ยอ้ายโตเกียวมิวสิกนะครับเพิ่นโพสต์ว่า วันนี้ยอมใจพี่กีตาร์มากว่าซั่นครับพี่น้อง ยอมโชว์จนเสร็จทั้งที่เจ็บอยู่นะครับพร้อมกับในข้อความก็คือหัวแตกจ้าว่าซั่นครับพี่น้องนะครับหลังจากนั้น FC ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายพี่น้องว่าอ้าวหัวแตกจริงเหรอที่แรกนึกว่าเป็นการแสดงว่าซั่นครับพี่น้องนะครับซึ่งทางเพจ สบายดีโตเกียวนะครับซึ่งเพิ่นก็เปลี่ยนชื่อเพจเป็นสบายดีทูเดย์นะครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์คือกันนะครับเพิ่นก็โพสต์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับเพิ่นโพสต์ว่า ผิดพลาดหรือการแสดงว่าซั่นครับพี่น้องแต่มืออาชีพมากแฮชแท็กครูกีตาร์นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆพี่น้องตอนที่เพิ่นตีลังกานะครับ แล้วหัวแตกอีดีครับแต่ว่าฟ้าวลุกขึ้นมาแสดงเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับว่าง่ายๆคือกัดฟันสู้นะครับนอกจากเต้นเก่งแสดงเก่งแล้ว หัวใจของครูกีตาร์นี่ก็คือเก่งคือกันพี่น้องนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลุกมาโชว์ต่อเพื่อไม่ให้งานเสียนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้ครูกีตาร์เด้อครับพี่น้องหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้มีการไปปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็ยังกลับมาอยู่ในงานนะครับจนแล้วงานนะครับพี่น้องนะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับนอกเหนืออื่นใดก็ส่งกำลังใจให้ครูกีตาร์แล้วก็ขอชื่นชมสปิริตนะครับสูงมากๆนะครับทั้งที่หัวแตกครูกีตาร์ก็ยัง สู้ต่อเต้นต่อโชว์ต่อจนเสร็จงานจนจบงานนะครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดนะครับเป็น ความผิดพลาดนะครับ ที่มันเกิดขึ้นในขณะการโชว์นะครับ เป็นสิ่งที่บ่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ